ฝันว่ามีคนสวยๆหล่อๆงามๆมีมาซื้อลอตเตอรี่ที่นี่ถึงรางวัลที่หนึ่งฮันแนว มาซื้อที่นี่อีล่าได้โชคได้ลาภเด้ซื้อเด้
หลาซื้อว่าเป็นดอกจา
โอ้ยซื้อเลขมันบ่ยากดอกสิบอกนะนะเอาหยิบเอาใบหนึ่ง
โอ้ยมันหลายใบบุญเลยจ้า
ใบเดียวก็หยิบรับตาหยิบเอาใบหนึ่งฮันแนว ตัวไหนเนาะเนาะตัวไหนเนาะเนาะ หนึ่งสามสามนะอีแม่เอ้ยเอามาร้อยหนึ่งมาเนี่ยมาร้อยหนึ่ง
พ่อโจล่ะบ่มีเงินพ่อมีเงินบ่ร้อยหนึ่ง
ซื้อเป็นไปมันนี่นะ
ซื้อเป็นอาจารย์
เออนั่นนะนะ หลอกขายได้อีกแล้ว
ไปลูกไปไป
เลี้ยงเนาะเจ้าเนาะ
เอาแผงเอ้ยน้ำแดง
เขา
เล่นสี่มือได้สี่ร้อยแล้วเนาะเจ้านั่น
เขาเขาไปในศาลลูกเขาไปในศาลปะโอ้ทราบอะไรดอกแม่ค้าให้ลอตเตอรี่เลยนะ
โอ้ย อันที่ขายบอดีวันนี้ก็สิได้กลับไปขายอีกคือเก่าค่ะแม่
แล้วอีปอบนี่
สาธุทิพย์ทิพย์ไก่ทิพย์ของแม่ฮันนี่โอ้มันนี้ลูกหลานมาหอดแล้ว อุ๋งอิ๋งลูก
จ้าพ่อ
ตั้งใจขอพร น้ำแม่ฮันนี่ให้สำเร็จลุล่วงเด้อเออลุล่วงเด้อลูกเด้อ
จ้า พ่อโจลาว่ามื่อนี้จะมาร่ำถวายเสียงให้แม่ฟังเพื่อแม่ให้โชคให้ลาภลา
โอ้ย ก็ดีแล้วเนาะ ร้องเพลงแล้วจับเลขให้พี่น้องเขาลุ้นน้ำกันลุ้นเนาะ ข้างล่างเพิ่นคิดต่อหลายอยู่ที่ลูก ร้องเพลงร้องเพลงถวายเสียงเนาะ
จ้า
มาล่องมวนไทยละเอ้ยทั้งผู้งามทั้งล่องมวนหลาย
เออ
แม่อย่างแม่
อีกมือสองมือนี่เด้พี่น้องเพิ่นสิมาขอโชคขอลาภนำเฮา
เอาขอโศกขอรับจังไรบ่ได้ขางว่าขายไหม
โอ้ย สีมัน รุ่นมาลวงให้
โอ้
ว่าอีป้อมี แม่หมอมา
เจ้าอยากได้ผัวสิแม่ ถ้ารู้
ข้าเฮ้ย
ถ้าเหม็นหีเจ้าของ
เออกูก็ว่าแมนอยู่
แม่ชีดบ้านหาซาบ้านลือ
ไป วันนี้แม่สิพาพี่น้อง
เขากะว่าแต่เจ้านี่ได้คิว
แม่ เจ้าแม่มึงไหนเจ้าพ่อมึงไหน ก็บ่สู้แม่อยู่มึงนี่ มาเบอร์มา มาจับฉลากลูกพี่น้องโชคลาภพี่น้อง
กูสั่งเสียงหัวอีเบอร์
บ่ถือทางกันเนาะอีสองแม่ลูก
จบ หมอ คุณหมอ รถรีเฟอร์อยู่ใส่แม่ข่อยเป็นบ้าหมู
อีป้า เจ้าแม่ เจ้าแม่ว่าไก่ว่าไง
สิตบบักแต่จังหวัดเจ้าแม่มันจะใส่ปะเดียว ว้าย โอ้ ข้าเก่งกว่าเธอเกิน
เนี่ยอย่าง
อีน้อย อีน้อยมันไม่พลังไม่บาดไม่บ่
อีน้อยอีน้อยพัฒนาไงคักปันไหน
มันสิมันสิมาพาพี่พาน้องร่ำรวยมันสิมามอบโชคมอบลาภให้พี่น้อง
ป้า
พี่น้อง มาลูกไงแม่นะลูก
ป้า บารมีแพ้ไพศาลเม คอยเก่งกลัวอำนาจผู้ทรงขาวๆมันไหม
มึงไปยัง
เก่งกว่าอำนาจเรา
ผู้ใดสิว่าเก่งเล่าทรงเขา
ปาดอำนาจแพ้ไพศาลเขียวมรกตเอ็นเอ็นเลย อีหลา
มาลูกมามาลวงให้เลยแม่นะ
โอ้ยอยากจะละเกิน
โอ้ ถ้าว่าพอก็ได้บอกเขาเจ้าเลยได้ลูกว่าอีหลานสิไปลวงให้ได้ลูก
พ่อโจ ลาย่านลาจับเรามันมีดราม่าถ้าบ่ถือนั่น ลาย่านพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มันเสียใจ
โอ้ยก็ต้องยานดอกอีหลาดามากที่ปั๊บตบบังหูมัน
บ่ต้องย่านเพิ่นเสียใจดอกลูกจับถือบ่ถือแต่ในมันก็มีอยู่แล้วละดราม่านั่นน่ะเพราะว่า
เออ
มันแล้วแต่สุขดวงวาสนา
เออดวง
จังหวะและโอกาสล่วงแล้วเนาะลูกเนาะ
มาลูกมามา
อย่ามาไกลอย่า
ล่วงให้ให้พี่น้องรถพี่น้องน้องค่ายอยู่ขนาดเวทีมันเก็บต่ออีหลาบักหลายเลยนั่นน่ะเลขสองหมื่นมือเลยลูกล่วงรถเนาะล่วงรถสี่สันอีหลาล่วงพอติดไล่สด ให้พี่น้องผู้ทั่วโลกเมืองน้ำกันเลยว่าเลขตัวไหน
ยูทูบเบอร์กับมา
เอาเลยลูก
อันนี้อยู่แต่กับ YouTube
จับเด้อเด้อล่ะอีแม่จะได้ขายลอตเตอรี่เร็ว
สวัสดีนะสวัสดีครับพี่น้องครับแมวลามาแล้วครับนี่ตอนนี้ก็สังแม่นี่ครับอุ้งยิงกำลังสลวงไหครับ
มาบอกคุณเป็นโจเดี๋ยว
สาธุเด้อ
สาธุ
อีหลาขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนได้โชคได้ลาภนำอีหลาเด้อจ้า
นี่ครบปั๊บเอาสองตัวล่างมาด้วยลูกเด้อสองตัวล่าง
สองตัวหลัง
จับแม่นๆได้ล่ะเด้อเห็นเล็กมีแปดเด้อ
จับเลยเด้อจ้า
จับให้มันมีแป๊บเลยอีล่า
แต่มันมีแปดมีเก้าเด้อล่ะเด้อ
หมายเลข
หกหกอีกแล้วอีห้าแรกกูหกแปดเด้อหกแปดเด้อ
อีกตัวนึงลูกเล็กล่างนี่
มาแปดกับเก้าเด้อ
หมายเลข
เจ็ด
หกเจ็ดพี่น้องเฝ้าเฝ้าโทษซื้อหรือเจ้ามือสีอันก่อนเร็ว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 
เจ็ดกับแปดมันใกล้กันมาเอาเนอะ
สามตัวบนลูกสามตัวบน
หนึ่ง
หนึ่ง
อีกสองอีกสอง
อุ้ยกูสั่ง
คุยยังบอลคาโตกูปีนี้
สี่
หนึ่งสี่อย่างเนาะ สี่เก้าจะดู
สี่
หนึ่งสี่สี่
อีเวอร์
โอ้ยหนึ่งสี่สี่กูกูมีอยู่ที่ว่าหนึ่งกูเอาวัตถุโตแล้วกูเลยเอามากูเอาวัตถุโต เอาวันนี้ลูก
หนึ่งสี่สี่
นี่อย่างไร ว่าเอาไข่ขายก็ว่าขายไข่ขายเขาจะไว้จะซื้อจากคน กูสักปีว่าสุกี้
ก็ได้ซ้ำหนึ่งสี่สี่กับหกเจ็ดเจ็ดหก
เจลำพันธ์อย่าเฝ้าอ่านเด้อหกเจ็ดเจ็ดหกเด้อเจ เลขล่างสองตัวบน พันคุณพันพันคุณพัน โอเซ่โอเซ่ มาจะได้ลูก
พ่อโจ จ้าขอบพระคุณพ่อโจเด้อจ้าที่เปิดโอกาสให้อีหลาและก็รับลาเขามาอยู่ในวง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆในวงและก็อาจารย์นักดนตรี ที่เปิดโอกาสและก็รับอีหลาเขามาอยู่ในวง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
คิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆตามมาได้อลูก พ่อคิดว่า เอฟ ซี ทั่วโลกเนี่ยเพิ่นกำลังเมืองอีหลาอยู่ ขอให้อีหลา ทำตัวน่ารัก ฮัก เอฟ ซี หลายๆฮักองค์กรเยอะๆอีหลาคิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆตามมา พ่อก็สิปั้นหนูให้เป็นดาว เป็นเพชรเม็ดไม้เพชรเม็ดงาม ดาวดวงงามๆเจิดจรัสอยู่บนฟ้าเลยลูก จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัล ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม
พิเศษพิเศษด้านหน้าเวทีกันแล้วกันจ้า โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามามาทวงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน การศึกษายอมนี้ก็ทำต้อยทางเลือกก็น้อยมากที่ด้วยนี้เสียจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรหนองคายจ้า เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบอกหูอีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเขาปลามันแพงหลายสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ สองมือยกขึ้นมานะจ๊ะ เฮ้เฮ้ ด้านหน้าเวทีลุกขึ้นเต้นได้เด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวพร้อมกันนะจ๊ะ เสียงคนลือแสลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังเขาบอกหูเอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เคยเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาขามันแข็งหลายที่ให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นกาอยู่ เสียงคนลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังเขาบอกหูอีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสวยๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยค่ะส่งขอโชว์ต่อไปกันแล้วกันจ้าเดี๋ยวพบกับน้องวิในช่วงรับเรื่องต่อก่อนเด้อจ้า